แกล้งแก้วตาครับแกล้งแก้วตาด้วยเครื่องสูบลม ลูกบอลนี่ครับ ล่อก่อนล่อ แกล้งก่อนแกล้งก่อน แกล้งก่อนนะครับขอแกล้งก่อนแกล้งก่อนเดี๋ยวค่อยเอาให้เล่นครับ อยากแกล้งออกมานานแล้วแก้วตานี่หมั่นไส้ หมั่นไส้ตัวเล็กๆ โอ้ไม่มาเลยครับ
ได้มันยังไม่
ฮะ
ยังไม่ได้เลย
เต็มแล้วแน่นเลยตัวนั่นแล้ว
ได้มั่งเลย
อยากเล่นอยากเล่นแกล้งตา ดูตาโตเลยตาโต
แก้วแก้วเลย
นี่กลัวเสียงนี่กลัว <laughs> เสียงเสียงจากอันนี้ครับเสียงจากเครื่องนี้ เสียงที่เขาไม่ค่อยชินเขาก็จะร้อง ไม่มายังไม่กล้ามา ไม่กล้ามาพี่ทัว เดี๋ยวรอแก้วมาก่อน แก้วมานี่มั้ง ไม่กล้ามาเลยดูไปหลบหลังแม่ ไม่กล้ามายังไม่กล้ามา อ่ะ
แก้วเลยแก้ว
อ่ะ
ลองลอง
ฮะ อุ้ย มาแล้วแม่มาก่อนแล้วพี่ทัว แก้วสวัสดีจ้าก่อนเร็วจ้า
เดี๋ยวกันเร็วเดี๋ยวกันเร็ว
เอ้ย ลืมหมดแล้วมั้งสวัสดีนี่ พี่ตัวบอลให้หน่อย
ไอ้เจ้าดาว
ให้แก้วตาเล่นแก้วตาจะเล่นไหม น่าจะแกล้งสักหน่อย เอ้ย <laughs> หยอกเอ้า เอาให้แต่อย่าแตกอีกนะอย่าแตกนะ อย่าแตกนะลูกนี้ห้ามแตกนะ ไม่ว่ามีแตกแน่นอนแบบนี้ ถ้าแก้วตาเล่นแบบนี้ผมว่ามีแตกแน่นอนครับ ดูจาก การเตะแล้วดูจากลูกเตะแล้วไม่น่าจะรอด อืม ไอ้ดูจากลูกเตะแล้วไม่น่าจะรอด รอดไปแล้วครับรอดไปใต้ท้องแม่นะครับผม ได้ยินเสียงหยุดเอ้ยโยนมันให้เลยเอ้าไปต่อ <laughs> วิตามินก็อยากกินบอลก็อยากเตะ <laughs> เขาเห็นพี่ เขาเคยกินกับใครเขาจะหยุดอยู่นั่นนะครับหาลองกิน วิตามินก็อยากกินบอลก็อยากเตะ อืออือ <laughs> ไม่กล้าไปอ้าวพี่แม็กไปแกล้งแล้ว <laughs> มีหันมองอีก ลังเลครับ <laughs> ตอนนี้ไปเล่นบ้านพี่ดาวมาไม่รู้เป็นไงบ้าง คลิปนี้ก็คือวันที่แก้วตาไปเล่นบ้านพี่ดาวครับ ไปเยอะอยู่ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตามไปถ่ายไปไลฟ์สดนะครับผม พอดีไม่ว่างครับ ก็เลยไม่ได้ไปไม่ได้ไป มีแต่คุณพ่อคุณแม่เอาไปครับ เอาเตะด้วยกินด้วยเอา เอาโชว์ วี เอฟ ซี หน่อยกินด้วยเตะด้วย <laughs> เออเออ เออ อย่าเตะมาทางนี้ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาเบาเบาๆโอ้ย แตกแล้ว แตกแล้วบอกพี่ทัวร์ นะว่า แตกครับเรียบร้อยนั่นเห็นไหมแตกแล้วครับผม อืมแตกแล้วอดเล่น <laughs> โอ้ไปเยอะ ไปหลบใต้ท้องแม่
แก้วเลย แก้ว
แกมากินวิตามินแล้ว
มาเร็ว
เตะบอลแตกแล้ว เขาคงโตมากแล้วนะครับโตแบบ ร่างกายเขาคงแข็งแรงมากโตมากดูเล่นแล้วก็แตกเล่นแล้วก็แตก จะเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับแต่ว่า พอเริ่มเล่นมันๆปุ๊บก็ อารมณ์ตามขาครับเตะเปี้ยงเดียวแตกครับ <laughs> อ่าพี่แม็กพี่แม็กมีเสียงนะ อ่าพี่แม็กมีเสียงนะแกจะมาเตะพี่แม็กไม่ได้นะ <laughs> พี่แม็กมีเสียงนี่แกจะมาแกล้งไม่ได้ดิ แต่ลูกบอลพี่ เอฟ ซี ส่งมาก็เยอะนะครับผมผมก็ ให้เล่นถ่ายคลิปได้ ก็ บางทีก็เล่น หนึ่งวันก็แตกไงครับหนึ่งคลิปกำลังถ่ายสู่ปุ๊บมาตามคลิปหนึ่งคลิปก็เตะแตกครับแก้วตา ตัวเล็กนิดเดียวแต่แรงขาเยอะเยอะ มาเข้ามาพี่แม็กจะแกล้งมา ช่วงเย็นๆเขากินหญ้ากันครับช้างที่บ้าน ช่วงเย็นจะเป็นช่วงพักผ่อนกินหญ้า นี่ครับ เล่นบ้างกินหญ้าบ้างแต่แก้วตานี่จะเล่น ด้วยและกินหญ้าด้วยครับ อือหือเริ่มถอย <laughs> มองหน้า ยกหูกลางนะครับ ถอยไปแบบช้าๆแบบ slow motion อยากแกล้งมานานแล้วครับอยากทำคลิปคลิปแกล้งมานานแล้ว หมั่นไส้ครับผม หมั่นไส้ขนาดอยู่เลี้ยงเขาเองยังหมั่นไส้เขาเลยครับ บางทีเขาทำแบบเล่นเผลอๆน่ารักน่ารักน่าตีน่าตีตูด เอออย่าวิ่งไล่ว่ะ นะครับหยุดแกล้งแล้วครับ ปล่อยเขากินหญ้าแล้ว ไม่แกล้งเขาแล้วแต่ต่อไปเขาจะมาแกล้งผมแล้วแก้วตา ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างครับที่เล่นยังยังไม่แตกสักทีครับก็คือลูกบอลเลยครับผม ลูกบอลนี่เขาจะหนานะครับผม แก้วตาเตะ ยังไงก็ไม่แตกครับ แต่ว่า คลิปนี้ไม่ได้เอาลูกบอลมาเล่นเลยครับ แล้วก็ ลูกบอลบางทีคุณพ่อเอาไว้ฝึกแก้วตาครับเดี๋ยวนี้แก้วตาเริ่มแบบหัดเตะบอลนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะคุณพ่อจะฝึกหนึ่งครั้งแล้ว เราให้เตะแบบ เก่งๆแบบนี้เหมือนพี่นพรัตน์เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูกันครับ ครับคลิปนี้ก็ นิดๆหน่อยๆ พอได้แกล้งครับแกล้งนิดๆนิดๆหน่อยๆครับผมอยู่ในอยู่ในบ้านอยู่ในคอกครับไม่ค่อยได้ไปไหน วันนี้ก็ผมก็ขอปิดคลิปสวัสดีไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ